กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับพี่โกท่อตันคนเดิมครับอ่าวันนี้วันที่ สิบแปด เดือน สาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับ ที่พี่โกได้ชี้เป้าไปครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือน สาม นี่ครับ เออคู่แรกครับ Nottingham Forest พบกับ Newcastle ที่พี่โกชี้เป้าไปก็ Nottingham Forest นะครับแพ้ไปครับ สองหนึ่ง ครับ ไม่เป็นไรครับ มาดูคู่ที่ สอง ครับมินเซนกับบบักพบกับแวร์เดอร์เบอร์เมนพี่โกชี้เป้าไปที่มิสเซนกับบักก็เสมอกันไปครับ สองสอง ครับคู่นี้ไม่มี ผลการแพ้ชนะนะครับมาดูคู่ที่ สาม ครับโอลิมปิกลียงพบกับน็องต์นะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับพี่โกชี้เป้าไปที่ลียงก็เสมอกันไปครับ มาดูคู่ วี ไอ พี กันนะครับเดอริกซิตี้พบกับสลิโกโรเวอร์นะครับพี่โกชี้เป้าไปที่เดอริกซิตี้ก็เสมอกันไปครับ หนึ่งหนึ่ง ครับไม่เป็นไรครับ คู่ วี ไอ พี ของเราเสมอกันไปครับเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันครับ วันที่ สิบแปด นะครับคู่ที่ หนึ่ง ครับ เชลซีพบกับเอเวอร์ตันนะครับพี่โกดูแนวทางวิเคราะห์มาแล้วก็วันนี้ขอ ชี้เป้าไปที่เอเวอร์ตันครับ ดูซิว่าจะไป คว้าชัยชนะที่บ้านเชลซีได้หรือไม่มาดูคู่ที่สองกันต่อครับแต่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับเป็นกัลโช่อิตาลีนะครับ อูเดเนเซ่พบกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้พี่โกดูแนวทางวิเคราะห์มาแล้วก็ขอชี้เป้าไปที่เอซีมิลานครับน่าจะไปคว้าชัยมาได้นะครับเอซีมิลาน มาดูคู่ที่สามกันครับแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นบุนเดสลีกานะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับโคโลนะครับ พี่โกขอชี้เป้าไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ น่าจะเก็บแต้มในบ้านได้นะครับคืนนี้โอเคครับมาดูคู่ วี ไอ พี กันของเรากันครับแต่เวลาตีสามครับเป็นเป็นฮอลแลนด์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีกครับ อาร์ เค ซี วาไว้พบกับนายเมเกนนะครับอ่า พี่โกขอชี้เป้าไปที่นายเมเกนครับวันนี้นี่ น่าจะมา คว้าแต้มในบ้านวาไว้ได้นะครับโอเคครับถ้าใครอยากทราบหรือ อยากให้พี่โกวิเคราะห์คู่อื่นก็แอดไลน์กันมาได้ครับที่กลุ่ม ที เด็ด วี ไอ พี พี่โกท่อตันนะครับเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์นะครับเป็นแอดมีแอดนำหน้านะครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับอย่าลืมครับ มีแอดนำหน้าครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับรีบแอดไลน์เข้ามาหาพี่โกได้เลยครับอยากทราบคู่ไหนบอกพี่โกได้เลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุปให้ฟังเช่นเคยครับสวัสดีครับ